สวัสดีครับกับวันที่เก้าตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับมื้อนี้ขออนุญาต เข้าพื้นที่จังหวัดมหาสารคามนะครับ สารคามน้ำบ่ต้อง ทองสีเสียนะครับอ้ายจักเบรกจักเบรกนี่นะครับกับภารกิจส่งมอบรถนะครับ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด Matellic Edition นะครับให้กับคุณลูกค้าอยู่ที่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับ เซลอาร์ตนะครับนี่นี่ลูกค้าเพิ่น เอฟ ซี เพิ่นจากจังหวัดมหาสารคาม อ่าได้สนใจติดต่อสั่งจองรถกับเพิ่นนะครับบ่เคยเห็นหน้าค่าตากันนะครับ แต่คิดฮอดอำเภอบรบือนะครับ จังหวัดมหาสารคาม สินค้าขึ้นชื่อลือชาของเพิ่นคือหยังครับ ฮู้จักบ่น้อพี่น้อง อำเภอบรบือนะครับ มีมันแก้วตะเภาขึ้นชื่อลือชานะครับ แต่ว่าถ้าเป็นคูโบต้านะครับ ต้องคูโบต้าศรีสะเกษเราเจริญนะครับ สาขาราศีสไลนะครับ กับเซลล์มหาจัดให้นะครับ ผ่านมาผ่านไปนะครับทางเส้นอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยนะครับ แวะเข้าไปอุดหนุนสินค้ามันแก้วบรบือของพี่โกวิทเพิ่นได้นะครับ เพิ่นเพิ่นเปิดท้ายขายมันแก้วตะเภานะครับ อยู่ที่ปั๊มปตทอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยนะครับ แวะไปอุดหนุนสินค้ามันแก้วตะเภาเพิ่นได้นะครับ หวานเจี๊ยบนะครับแซ่บหลายท้ายปลาใสนะครับ สนทนากันนะครับ กับลูกค้านะครับ บ่เคยเห็นหน้ากันกำลังเห็นหน้ากันมือแรกเทื่อแรกคือกันนะครับ ระหว่างเซลล์กับคุณลูกค้านะครับ เป็นสื่อผ่าน ออนไลน์นะครับ
ชื่อโกวิดครับ
พี่โกวิทอสิพงศ์นะครับ
สี
บ้านนาดีนะครับ
ครับผม
อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม ได้รับการส่งมอบรถแทรกเตอร์รุ่น L ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ Matellic Edition นะครับ ขั้นสุดท้าย ของสยามคูโบต้าในโอกาสครบรอบ สี่สิบห้า ปีนะครับ
กดให้แน่กดเยี่ยมไปแน่กดไลค์แน่
อืมกดเยี่ยมให้นะครับ อืม ตั้งใจสิเอารุ่นนี้โดยเฉพาะไปเลยแม่นบ่ครับ
ครับ
เออถึกใจแล้วเนาะบัดเทื่อนี่ <laughs> ดาวเท่าใดครับ ดาวสามแสนห้าเพิ่นซอยดาวจักบาทครับ
ซอยดาวหาหมื่นครับ
ครับ ได้หลายอยู่เนาะพอใจเนาะครับผมฝากติดตาม
ครับได้หลายอยู่ครับ
เอฟ ซี นะครับ ติดตาม ผลงานนะครับ ขากลับนะครับทางผ่านได้ผ่านอำเภอ นาดูนจังหวัดมหาสารคามนะครับ ก็ต้องแวะเวียนกราบไหว้ขอพรนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำ เมืองจังหวัดมหาสารคามอำเภอนาดูนก็คือองค์พระธาตุนาดูนนะครับ เมื่อนี้นะครับคุณลูกค้าที่กำลังรับชมรับฟังนะครับ อ่าโดยขออานุภาพองค์พระธาตุนาดูนนะครับวิบาลประท่านพรนะครับ ให้ คุณลูกค้าที่กำลังรับชมรับฟังอยู่นะครับ สุขสมหวังมีความสุขนะครับอย่าเจ็บอย่าจนนะครับ ที่จนก็ขอให้รวยที่ป่วยก็ขอให้หายนะครับ ประกอบกิจการงานสิ่งใดนะครับ ขอให้สำเร็จลุล่วงนะครับ เจอกันคลิปหน้าอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับ